อายุน้อยกว่า
ไม่ต้องถามก่อนว่าเด็กมันบริโภคคนแก่หรือเปล่า เพราะว่าคนแก่ไม่เคยเข้าไปบริโภคเด็กก่อน
อ่า
ตอนนี้ยังไงพี่ต้อมเจอกันหรืออะไรยังไงกันครับ
ก็จริงๆคือแบบก็เคยทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็
คลิกกันตอนไหนคะ
ไม่รู้เหมือนกัน คลิกกันตอน นางส่งเพลงมาให้ฟังมั้ง เพลงของจรัลมโนเพชร เราก็เลยแบบ อ้าว จีบฉันเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ย อืมพี่สวัสดีค่ะ
อายุห่าง
อ้าว
พี่ต้อมกับน้อง เต็มเต็มหน้า อายุห่างกันอะไร
เท่าไหร่คะพี่ต้อม
โอ้ยนิดเดียวคนนี้แค่แปดปีเอง แค่แปดแปดปีเอง
แต่ว่าเคยมากสุดยี่สิบเอ็ดปีใช่ไหม
ไม่ได้เยอะ อืม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้า
คือเขาดูแลเอาใจใส่เราอะไรอย่างเงี้ยเขา take care ดูแล
ก็ดีค่ะ ก็ดีก็ดีก็ดี ดีเลยแหละ ดีเลยแหละ เพราะว่าเขาจริงๆแล้วเขาจะรู้ว่า เราเป็นคนค่อนข้างใจร้อนขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ย คือเขาเริ่มต้นจากจากเห็นสภาพเราที่เราเป็นแบบนั้นตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แล้วก็ก็รับได้ในทุกอย่าง ก็ดูใจเย็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย อืม
เขาทำให้เราเปลี่ยนไปไหมคะ หรือว่ายังไงบ้าง
ไม่เปลี่ยน <laughs> ไม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้ แต่เราก็จะต้องบอกว่าแบบเฮ้ยต้องรับสภาพเราแบบแบบนี้นะ เราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็กรุณาทำให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
อันนี้คบมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ปีกว่าเองอืม
ลงตัวทุกอย่างเนาะ
ก็ลงตัวนะ ก็ลงตัว เพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบเขาน่าจะใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แล้วก็เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเออนานๆที่จะมีคนที่แบบรับสภาพเราได้อะไรอย่างเงี้ย อืม
อย่างนี้ก็คือตัดตัดเรื่องทะเลาะกันไปได้เลยใช่ไหมครับว่าแบบ
ก็คือไม่
ตัด
ไม่มีแน่นอนอะไร
ตัดเรื่องทะเลาะไปได้เลย คือเราอ่ะเป็นคนชวนทะเลาะ เราเป็นคนชวนทะเลาะมากกว่า แต่เขาก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะกับอะไรทั้งสิ้น บางทีคือแบบวีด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 ไปก็แบบเออไม่รู้จะวีดเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็จะนั่งแบบ คือแบบเฮ้ยมึงรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือเขายอมเราหมดเลยพี่ต้อมเวลาเราอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยยิ่งยิ่งรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็รัก <laughs> ก็มีบ้างนะ มันอยู่กันมาก็ได้พักใหญ่แล้ว
พี่ต้อมคำถามสุดท้ายแล้ว
ครับ
แบบเวลาแบบว่าเรา ชาวเน็ตเข้ามาแบบคอมเมนต์ว่าเราแบบว่ามีแฟนเด็กมีแบบเปย์เด็กหรือเปล่าเรารับมือกับมันยังไง
คอมเมนต์ดราม่า
อืมไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเฉยๆแล้วก็ไม่ค่อยฟังไม่ค่อยอ่านเพราะว่าบางทีเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าเราจิตตกเพราะเราจะโดนแบบ แบบเนี้ยมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อืมตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วก็จะแบบว่าเออกินเด็กนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ห้ามไม่ได้เนาะมันก็อืม
ก็เรียกว่าปล่อยผ่านดราม่าดีกว่าเนาะ
ครับผม ก็ปล่อยผ่านไม่ไม่เอามาใส่อืมจิตตก เขาไม่เครียดค่ะเขาก็เฉยๆเขาเขาก็อยู่ส่วนเขาไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม